ความลับของป่าชายเลนที่วัดชลคราม ป่าชายเลนที่วัดชลครามสวยงามเหลือเกิน ป่าชายเลนแห่งนี้เป็นบ้านที่แสนสุขของเพื่อนสัตว์ เจ้าปลาตีนชื่อมัดกระโดดไปมาบนดินโคลน เจ้าปูก้ามดาบ ชื่อก้ามชูก้ามไปมาบนดินโคลน พี่พลายชมพูสีชมพู สวยว่ายน้ำอย่างร่าเริง พี่พลายชมพูสีชมพู สวยพ่นน้ำอย่างเริงร่า เจ้าลิงแสมชื่อ แสมปีนป่ายบนต้นไม้ เจ้าลิงแสมชื่อ แสมมองดูพี่พลายชมพูในน้ำ วันหนึ่งมีคนแปลกหน้าเข้ามาที่ป่าชายเลน คนแปลกหน้าบอกว่าจะสร้างโรงงานและนากุ้งที่นี่ เสียงเครื่องจักรดัง ฉึกฉักฉึกฉักน้ำในป่า เริ่มขุ่นดำ ขุ่นดำ พี่พลายชมพูเริ่มป่วยจนว่ายน้ำไม่ไหว พี่พลายชมพูเริ่มซึม เพราะน้ำเสียและป่าหายไป เจ้าปลาตีนมัดและเจ้าปูก้ามก้ามไม่มีที่อยู่ เจ้าปลาตีนมัดและเจ้าปูก้ามก้ามมองดูป่าที่ถูกทำลาย โรงงานปลากระป๋องกำลังจะสร้างเสร็จ นากุ้ง กว้างใหญ่กำลังจะมาแทนที่ป่าชายเลน เด็กๆจ๋า เราจะเลือกโรงงานเพื่อเงินทองมากมาย หรือเราจะเลือกเก็บป่าชายเลนไว้ให้เพื่อนสัตว์ดีนะ